สวัสดีค่ะ ยายปาจ้า วันนี้ยายปาจะพามาทำชาขิงเนาะนะคะ ก็ยายปาก็ซื้อขิงมาแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวยายปาก็จะมาปอกเนาะค่ะ ยายปาก็จะปอกขิงเนาะ กินขิงดีต่อสุขภาพด้วยจ้าพี่น้องนะคะ ยายปาก็จะพามาทำวิธีทำน้ำขิงก่อนเนาะ ขิงนี่ยายปาก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีต่อสุขภาพเลยจ้า สมุนไพรนะคะ สมุนไพรขิงเนาะนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ยายปาก็จะหั่นขิงเป็นแว่นๆนะคะ ยายปาใช้ขิงแก่เลยจ้ะ ยายปาไปเลือกซื้อขิงที่แก่ๆมาเลยเนาะ ยายปาก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ จ้ายายปาก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ยายปาจะใช้อยู่แค่นี้เนาะนะคะ เพื่อเอาไปต้มนะคะ หม้อน้อยๆนะคะ ยายปาก็เปิดไฟและตั้งหม้อเนาะ ยายปาก็จะใส่น้ำลงไปเลยจ้า ก็ต้มน้ำขิงเนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่ ครึ่งหม้อนะคะ ยายปาก็จะใส่ขิงลงไปนะคะ ขิงที่เราซอยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้ม ต้มชาขิงนะคะ ร้อนน้ำเขาเดือดเนาะนะคะ ตอนนี้น้ำต้มขิงก็เดือดเลยนะคะ ยายปาก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ขิงเนาะนะคะ น้ำขิงออกมาเยอะๆนะคะ ยายปาก็เบาไฟลงแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยคือวิธีต้มน้ำขิงสด สดเนาะนะคะแบบบ้านๆเลยจ้ะพี่น้อง น้ำขิงเพื่อสุขภาพนะคะ ต้มน้ำขิงสดๆนะเพื่อสุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มแบบง่ายๆนะคะ ต้มน้ำขิงสดธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แบบบ้านๆเราเนี่ยนะคะ เป็นสมุนไพรไทยเนาะนะคะ ต่างประเทศนี่นิยมกินมากเลยนะคะ นิยมเอาเอามาชงดื่มเนาะ บางคนก็ไปซื้อขิงที่เขาเป็นผงแล้วเอามาชงดื่มนะ ถ้าเป็นคนไทยส่วนมากก็จะเอาขิงสดๆนะคะ เอามาต้มอย่างเงี้ยนะคะ ต้มแบบบ้านๆเราอย่างเงี้ยนะคะ เอามาชงดื่มเนาะนะคะ เดี๋ยวยายปาจะพาไปชงกันเด้อจ้า ตอนนี้ยายปาก็ น้ำขิงใส่ในแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเนาะนะคะ เดี๋ยวยายปาจะพาวิธีชงเนาะนะคะ ก็มีน้ำผึ้งนะ มะนาวเนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่นะคะ น้ำผึ้งนะคะ ลงไปนะคะ นี่ คนด้วยจ้ะ ขิงน้ำผึ้งเนาะนะคะ แล้วก็เติมมะนาวลงไปสักหน่อยนึงนะคะ นี่เนาะนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็น น้ำขิงผสมน้ำผึ้งเนาะนะคะ มะนาวหน่อยนึงเนาะนะคะ ชงนะคะ เอาไว้ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ป้องกัน ต้านทานเนาะนะคะ เป็นต้านทาน โควิดก็ได้นะคะ ลด ลดน้ำหนักได้นะคะ บำรุงผิวพรรณก็ได้นะคะ เป็นสมุนไพรสารพัดเลยนะคะ ประโยชน์เนาะ คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ